Tech on time Password คุณผู้ชมคงจะคุ้นกับคำนี้แน่นอน เพราะยุคนี้เป็นยุค Digital ที่ไม่ว่าอะไรอะไรก็ต้องรวมอยู่บนโลกออนไลน์ครับ ยิ่งใช้บริการบนโลกออนไลน์มาก ๆ ก็ยิ่งต้องคิดเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook App Store Google Play iCloud Gmail รวมไปถึงบริการธนาคารออนไลน์ และสมาชิกบัตรเครดิตต่าง ๆ อีกด้วยทำให้หลาย ๆ คนนั้นเจอปัญหาคิด Password ไม่ออก ก็เลยแก้ปัญหานี้ด้วยการใช้แค่ Password เดียวกับทุกบริการครับ จริง ๆ แล้วเทคนิคของการตั้ง Password ที่ดีนั้นควรใช้ตัวอักษรอย่างน้อย 8 ตัว ที่มีตัวอักษรตัวใหญ่ ตัวเล็กและตัวเลข แต่ปัญหามันจะอยู่ตรงนี้ครับ คือคิดไม่ออกครับ วันนี้ผมเลยมีเทคนิคที่จะมาช่วยกันคิด Password ครับ วิธีง่ายๆครับ เพราะว่าเป็นบริการออนไลน์ ช่วยคิด Password ผ่านทาง World Wide Web passwordbird.com ซึ่งหลังจากที่เข้าไปที่หน้าเว็บกันนะครับ ก็จะมีคำถามที่เราต้องตอบเพื่อให้เว็บเอาไปประมวลหา Password นั่นเองครับ โดยช่องแรกจะต้องกรอกชื่อของเรา ช่องที่ 2 กรอกคำสำคัญในชีวิตของเรานั้นจะเป็นอะไรก็ได้ ช่องที่ 3 กรอกวันสำคัญหรือวันพิเศษสุด อาจจะเป็นวันเกิดเราหรือวันเกิดแฟน อันนี้ก็แล้วแต่เลย จากนั้นกด create password เท่านั้นทางเว็บก็จะนำเสนอ password สุดลับมาให้เรานั่นเอง แต่ว่ามีอยู่สิ่งหนึ่งที่ยากกว่าการคิด password นั่นก็คือการที่เราจะต้องจำตัวหนังสือและตัวเลขเหล่านี้นั่นเอง จะจำได้ไหมเอ่ย Tech on time.